วิริเยนะทุกขมัจเจติ อัตตานะเมวะชิตังไสโย ตามพุทธวจนะพระบาลีทั้งสองบาทนี้ แปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า จะล่วงพ้นความทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร เอาชนะตนได้นั้นแลประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงกุศลธรรมเอาไว้ในความเพียร และตรัส อกุศลธรรมไว้ในโกสัชชะความเกียจคร้าน ดังที่เคยตรัสเอาไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เคยพิจารณาเห็นธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นไปเพื่อความเจริญของกุศลธรรมเท่ากันกับวิริยะการประกอบความเพียร เมื่อบุคคลมาประกอบความเพียรแล้ว กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญงอกงามมากยิ่งขึ้น และในทางตรงกันข้ามดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรา ไม่เคยพิจารณาเห็นธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นไปเพื่อ ให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้ว ก็พอกพูนมากยิ่งขึ้นเท่ากันกับโกสัชชะความเกียจคร้าน เมื่อบุคคลประกอบไปด้วยโกสัชชะความเกียจคร้าน อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น และการที่ เราเอาชนะใครต่อไม่ใครโดยคิดว่า นั่นแหละดีที่สุดหรือว่าประเสริฐที่สุดแต่ในความเป็นจริงนั้น กลายเป็นว่าเราชนะตนเองได้นั่นแหละประเสริฐกว่าประเสริฐที่สุด ในวันนี้อาตมาภาพก็ได้อาศัย วิริยะความเพียรขันติความอดทนไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยการที่เดินจงกรมอยู่ สองชั่วโมงกว่าๆกว่าๆมาประมาณสักสิบนาทีก็คือการซ่อม ให้ครบในสองชั่วโมงนั้น โดยเริ่มตั้งแต่ บ่ายโมงสี่สิบห้านาที กระทั่งไปถึง จวนจะใกล้บ่ายสี่โมง ก็ลงไปนั่งกรรมฐาน และในขณะเวลานั้นก็มีโยมประสิทธิ์ที่อยู่คณะแปดมาเรียก ก็ทำให้ พล่องไปสักหน่อยได้มาพูดคุยกับโยมประสิทธิ์ที่มีธุระด่วนในตอนนั้น ก็จึงนั่งกรรมฐานตั้งแต่ตอนนั้นมากระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกาคือหกโมงกับสามนาทีซ่อมไปสามนาที รวมแล้วก็เป็นสี่ชั่วโมงเต็มบริบูรณ์ ได้อาศัยความเพียรความอดทนไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วก็เชื่อว่ากุศลธรรมได้เกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือ ภาวนากุศลหรือกุศลภาวนา ก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาภาพเมื่อมาถึงช่วงบ่ายแล้ว ที่ตั้งคติเอาไว้ว่า ยามเช้าฝึกกายยามบ่ายฝึกจิต พอมาถึงช่วงบ่าย จะไม่มีความเกียจคร้าน ก็มีความเกียจคร้านอยู่เช่นเดียวกัน ไม่อยากจะทำกรรมฐานอยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้ เพราะเมื่อรึกถึงคุณของอนาปานาคาลน้ำที่ญาติโยมถวายพุทธบำรุงมาให้แก่เราในวันนี้ที่เป็นวันเสาร์ ก็คือคุณแม่สุภัตราทีฆบัน และโยมมีนามาเรวงศ์ร่วมกัน ถวายเพลประจำวันเสาร์โดยสั่งอาหารมาจากครูอับสรเป็นอาหารอย่างดีเลย งบประมาณก็อยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทได้ตรวจดูแล้ว เมื่อรึกถึงคุณของอนาปานาคาลน้ำที่ญาติโยมโดยเฉพาะในวันนี้คุณแม่สุภัตราทีฆบัน โยมมีนาวาเรวงศ์ซึ่งถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีคุณอยู่แล้วเรื่องถึงคุณของท่าน เราก็ควรที่จะมาทำความเพียรเพื่อที่จะทำให้กุศลภาวนาเกิดขึ้น จะได้น้อมกุศลภาวนานั้นไปให้แก่คุณแม่สุภัตราทีฆบันโยมบีนามาเรวงศ์ และญาติโยมสาธุชนชาวพุทธ ที่ได้ถวายน้ำปานะข้าวน้ำผลไม้รากไม้ มาประทำบำรุงธรรมาภาพ ให้มีกาย ที่มีแรงกำลังที่จะสืบพระยุทธศาสนาประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป แต่เมื่อรึกถึง พระวจนะที่ว่าอัตตานะเมวะชิตังไสโย ชนะตนนั่นแหละประเสริฐที่สุด อาตมาภาพก็ เลยเกิดวิริยะเกิดขันติเกิดความเพียรเกิดความอดทน เพื่อที่จะเอาชนะตนให้ได้ แม้ว่าตนนั้นจะมีความรู้สึกว่าเกียจคร้านอยู่บ้างแต่ก็ไม่นำพาไปในเส้นทางนั้น คือโกสัจจะความเกียจคร้านเพราะมันจะเป็นเหตุทำให้ อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่เกิดขึ้น แล้วก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น เมื่อได้มาประกอบวิริยะประกอบความเพียรเช่นนี้ มีทั้งวิริยะความเพียรขันติความอดทนไม่น้อยเลยทีเดียว ก็จะทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นตามพุทธวจนะพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นเอง ในวันนี้ก็ถือได้ว่ามีกุศลภาวนาที่เกิดขึ้นจากการเจริญสติปัฏฐานภาวนาอย่างสติให้ระลึกทั้งเป็นในเราเป็นจิตธรรมอยู่ต่อเนื่องนั้นเกิดขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น ขอน้อมเอากุศลภาวนาที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันเสาร์นี้ไปให้แก่คุณแม่สุภัตราทีฆบาลโยมวีนามาเรวงศ์และโยมสาธุชนชาวพุทธที่ถวายอนัปปนะข้าวน้ำผลไม้กระไม้ มาพุทธมาปรุงอัตภาพนี้ โดยการที่จะยถาสัพพีให้ศีลให้พรดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติรโสยถาสัพพิติโยโยวัชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาเสริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ถ้าประกอบความเพียรมากๆเสียงก็มักจะหายไปแล้วเสียงก็จะแหบอย่างนี้แหละ เป็นเรื่องปกติ ของพระผู้ประกอบความเพียรที่มีทั้งวิริยะความเพียรขันติความอดทน